สวัสดีครับ วันนี้ผม มาจากเว็บไซต์ THAIAUTOFILM นะครับ วันนี้ มีโอกาสดีมากเลยนะครับ ได้มารีวิวการติดฟิล์มของรถสปอร์ตซูเปอร์คาร์นะครับ เป็น porsche cayman S นะครับ เป็นรถพิเศษมากเลย พอดีทางลูกค้านะครับเขามีปัญหาคือตอนเขาซื้อรถมานะครับ ทางร้านเนี่ยติดฟิล์มใส แล้วร้อนมากนะครับทำให้เขาอะอยากได้เป็นฟิล์มที่โจทย์ก็คือเขาอยากได้ฟิล์มที่ต้องการความเป็น p r i v a t นะครับ แต่ขับ มองออกไปเนี่ยค่อนข้างเคลียร์ แล้วก็อย่างที่ 2 คืออยากให้เข้ากับตัวสีรถนะครับ อยากได้ฟิล์มดำๆนะครับเข้มๆหน่อย วันนี้ทางเจ้าของรถก็เลยไปติดฟิล์มตัวใหม่นะครับของทาง Lamina มาเป็น Lamina CM Icon นะครับ เป็นตัวฟิล์มใหม่นะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มในกลุ่มของ Cera Metalize นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ซึ่งเป็นเซรามิกตัวใหม่ ซึ่งคุณสมบัติดีมากคือเนื้อฟิล์มสวยมาก เข้มนอกสว่างในนะครับ ที่สำคัญคือการร้อนสูงมากเหมือนตามที่เจ้าของเขาอยากได้นะครับ แล้วก็ผ่านสัญญาณดิจิตอลทั้งหมดนะครับ แล้วเคลียร์ชัด เคลียร์จริงๆนะครับ ข้างนอกนะครับ รถคันนี้ติดตัว CM Icon 15 นะครับ คือเป็นฟิล์มที่ความเข้ม 60 จะเห็นเลยว่าข้างในมองไม่เห็นเลยนะครับ มาดูข้างๆนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ จะอาจจะไม่มืดมากนะครับ อีกบานหนึ่งนะครับ คือบานหลังนะครับ สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาบานหลังเนี่ยอุณหภูมิถ้าเป็นรถสปอร์ตเนี่ยบานหลังจะค่อนข้างกว้างนะครับ มันจะทำให้ความร้อนเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วรถเจ้าของรถบอกว่าเวลามองข้างหลังเนี่ยถ้าติดมืดมากเนี่ยจะมองไม่ค่อยสะดวกนะครับ นะโอเคมาดูดีกว่าว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นสเปครายละเอียดของฟิล์มให้เนาะตามที่น้องขึ้นอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าแล้วข้างในเป็นยังไงบ้าง
ตอนก่อนติดนะครับ มองภายนอกเนี่ยเนื่องจากเจ้าของรถต้องการความ p r i v a t นะครับ มองภายนอกเนี่ยยังสามารถมองเห็นข้างในได้ ทั้งที่ตอนนี้ติดความเข้มประมาณสัก 60 นะครับ ภายนอกมองเห็นข้างในอยู่นะครับ โดยเฉพาะข้างๆนะครับ ก็ยังมองเห็น แล้วก็พอมองจากข้างในรถออกไปนะครับ ก็ความรู้สึกคือ อาจจะมองชัด แต่ก็ยังจะมีฟีลลิ่งที่มันไม่ชัดมากนะครับ มีมัวมัวบ้าง ไม่ได้เคลียร์มากนะครับ แล้วก็ ความร้อนเนี่ยกันความร้อนได้ไม่เต็มที่นะครับ
โอเคครับ มาดูข้างในนะครับ โอเค อย่างแรกที่เห็นเนาะ ฟิล์มเราติด CM Icon 15 นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ความเข้ม 60 รอบคันนะครับ ตามสเปคเนาะ ลดความร้อนจากแสงแดดได้ 56%นะครับ แสงส่องผ่าน 15% นะครับ แล้วก็สะท้อนแค่ 8%แต่สำคัญลด UV ได้ 99%ตามที่น้องขึ้นนะครับ แต่สำคัญอย่างที่ผมบอก มันเคลียร์มากครับ อยากให้ทุกคนมองดูตอนนี้บ่าย 2นะครับ ทางเจ้าของบอกนะครับว่าความรู้สึกร้อนข้างในเนี่ยพอเข้ามานั่งเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยเย็นขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ดูข้างๆเขาพูดอย่างหนึ่งเลยครับ ตอนเขาติดมาเนี่ย มันร้อนแล้วก็พอเขาไปติดฟิล์มดำเนี่ยเขาจะมองกระจกข้างไม่ค่อยเห็นนะครับ
อันนี้มองเห็นเคลียร์มากนะครับ เคลียร์สุดๆนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้รับคำติชมนะครับ ใครที่ต้องการติดฟิล์มนะครับ และอยากให้เรารีวิวฟิล์มรุ่นไหนนะครับว่าต้องติดฟิล์มเท่าไหร่ดีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ THAIAUTOFILM จะเป็นสื่อหนึ่งในการช่วยรีวิวเรื่องฟิล์มแล้วก็เรื่องการตกแต่งรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการตกแต่งรถนะครับ ทั้งรถสปอร์ตและรถทั่วไปที่ทุกท่านอยากรู้นะครับ คอมเมนต์มาใต้เลยนะครับ สวัสดีครับ